สวัสดีครับ ก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ กับคุณครูมิววันนี้เราก็จะมารู้จักตัวกลางของแสง ก่อนที่เราจะรู้จักตัวกลางของแสงนะครับ แสงก็คืออะไรครับ แสงก็คือเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ซึ่งเราสามารถรับรู้ได้จากประสาทสัมผัสทางตานะครับทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้รอบตัวเรา ซึ่งเกิดจากการที่แสงเนี่ยไปตกกระทบกับผิวของวัตถุนั้นนะครับ แล้วมันก็สะท้อนเอาสีของวัตถุนั้นเนี่ยเข้ามาสู่ตาเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้นะครับ เราก็จะเรียกมันว่าตัวกลางของแสงนะครับ ซึ่งในธรรมชาติเราก็จะแบ่งตัวกลางของแสงเนี่ยตามคุณสมบัตินะครับ ที่ยอมให้แสงผ่านได้ โดยเราจะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทดังนี้นะครับ อันแรกครับคือตัวกลางชนิดโปร่งใสครับ คือวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดทำให้สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ทางด้านหลังได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างเช่น แก้วน้ำ อากาศ กระจกใส หรือว่าพลาสติกใสนั่นเอง 2ครับก็คือตัวกลางชนิดโปร่งแสง ก็คือวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้เพียงบางส่วนทำให้เราไม่สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังได้อย่างชัดเจน แต่ก็ยังพอเห็นได้อยู่ อย่างเช่น กระจกฝ้า กระดาษสา หรือว่าขวดพลาสติกชนิดขุ่น หรือว่ากระจกขุ่นต่างๆนะครับ แน่นอนครับ การที่เรามองวัตถุผ่านวัตถุที่มีคุณสมบัติในการเป็นตัวกลางของแสงแตกต่างกัน เราก็จะมองวัตถุ หรือมองวัตถุที่อยู่หลังฉากเนี่ยได้แตกต่างกันนะครับ โดยวัตถุโปร่งใสเนี่ยเราก็จะเห็นวัตถุได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าแสงสามารถผ่านได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้าเป็นวัตถุตัวกลางแบบโปร่งแสง เราก็จะมองเห็นได้เพียงไม่ชัดเจนนะครับ แต่ก็ยังเห็นเป็นราง เป็นเส้น เป็นโค้ง เป็นเงาได้อยู่นะครับ เพราะว่าแสงผ่านได้แต่ผ่านได้ไม่ทั้งหมดนะครับ นอกจากวัตถุที่เป็นตัวกลางของแสงแล้วนะครับ ก็คือยอมให้แสงผ่านได้ เราก็ยังมีวัตถุอีกประเภทหนึ่งครับ ที่ไม่ยอมให้แสงผ่านนะครับ เราก็เรียกว่าวัตถุทึบแสง ก็คือวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลย ตัวอย่างเช่น ไม้ หิน หรือว่ากระจกเงา เนื่องจากมีวัตถุที่ไม่ยอม ให้แสงผ่านได้นะครับ หรือว่าวัตถุทึบแสงนั้น เวลาแสงไปกระทบบนวัตถุที่ทึบแสง มันก็จะทำให้เกิดสิ่งหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติขึ้นมา นั่นก็คือเงานั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การเกิดเงากันนะครับ เมื่อเราฉายแสงไปที่วัตถุนะครับ ไปที่วัตถุทึบแสง แล้วใช้ฉากมารับแสงเอาไว้นะครับ เราก็จะพบว่าจะเกิดเงาขึ้น โดยเงาก็จะมีลักษณะดังนี้ครับ ถ้าเป็นเงา ที่แสงผ่านวัตถุ แล้วเกิดเป็นรูปร่างของวัตถุนั้น เป็นสีดำสนิท เราเรียกว่าเงามืด เพราะว่า วัตถุเนี่ยบังแสงได้ 100% นะครับ บังแสงไว้ทั้งหมดทำให้เกิดเป็นเงามืดนะครับ เป็นรูปร่างเดียวกับวัตถุที่มันกั้นแสงไว้นั่นเอง ส่วนเงาอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเงาที่กั้นแสง ไว้ได้ไม่ทั้งหมดนะครับ หรือว่ามันกระจายแสงออกไปนะครับทำให้เกิดเป็นเงาสีเทาๆนะครับ ไม่ได้เป็นสีดำมืดนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเงามัว ดังนั้นเมื่อนำวัตถุทึบแสงมาวางกั้นแสงนะครับ แล้วใช้ฉาก มารับแสงเอาไว้นะครับ จะทำให้เกิดเงาบนฉาก ซึ่งเงาที่เกิดขึ้น อาจมีทั้งเงามืดและเงามัวนะครับ โดยรูปร่างของเงาจะเป็นไปตามลักษณะของวัตถุที่มากั้นทางเดินของแสงนั่นเอง โดยสรุปนะครับ แสงนะครับ เมื่อเดินทางผ่านตัวกลางนะครับ ถ้าเดินทางผ่านไปได้ เราก็จะ เกิดเป็นวัตถุ2กี่แบบครับ ก็คือ2แบบก็คือโปร่งแสงกับโปร่งใสนั่นเอง ถ้าผ่านได้แล้วเห็นชัดเจนก็คือโปร่งใส ถ้าผ่านไปได้แต่เห็นไม่ชัดเจนก็เรียกว่าโปร่งแสงนะครับ ถ้าเดินผ่านไปไม่ได้ แสงไม่สามารถเดินทางผ่านไปได้ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นวัตถุทึบแสง ซึ่งวัตถุทึบแสงเนี่ยก็จะทำให้เกิดสิ่งหนึ่งก็คือเงานั่นเอง ถ้าเป็นเงาสีดำสนิท เราเรียกว่าบังแสงไว้ทั้งหมด เราเรียกว่าเงามืด ถ้าเป็นสีเทาหรือสีสลัวสลัวนะครับ ก็คือบังแสงได้ไม่ทั้งหมด เราก็เรียกว่าเงามัว เดี๋ยวเรามาทำ ผังกราฟิกกันนะครับ ในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัด ตัว ใบงานชิ้นงานผังกราฟิกนะครับ เพื่อออกมาเป็นแฟ้มสำหรับเปิดดูได้ ในคุณสมบัติของตัวกลางต่างๆนะครับ ทั้งโปร่งแสง โปร่งใส แล้วก็ทึบแสงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลย เด็กๆทำผังกราฟิกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมระบายสีและตกแต่งให้สวยงามนะครับ แล้วก็แปะลงไว้ในสมุดของเราเลย จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มา ดูตัวอย่างครับของในข้อสอบที่ว่ากันในเรื่องของ ตัวกลางของแสงกันนะครับ ข้อแรกเลยครับ ฟิล์มกันรอยสำหรับติดหน้าจอโทรศัพท์ 3 ชนิด มีลักษณะการมองเห็น ภาพหน้าจอโทรศัพท์ผ่านฟิล์มดังตารางเรามาอ่านตารางกัน ฟิล์มชนิดมีกี่ชนิดครับ ก็มีชนิด A ชนิด B และชนิด C ลักษณะการมองเห็นผ่านหน้าจอของฟิล์ม ชนิด A มองเห็นชัดเจน ชนิด B เห็นไม่ชัดเจน ชนิด C เห็นไม่ชัดเจนมากกว่าชนิด B มาดูข้อความใดถูกต้องครับ ข้อ 1 ครับ ฟิล์มชนิด A ฟิล์มกันรอยชนิด A เป็นตัวกลางของแสง คำว่าตัวกลางของแสงแปลว่าอะไรครับ คำว่าตัวกลางของแสงแปลว่าแสงผ่านได้ ไม่ว่าจะผ่านได้ทั้งหมดหรือผ่านได้บางส่วน เพราะฉะนั้นข้อ 1 นั้นถูกต้อง เราก็ตอบข้อ 1 ได้เลย เรามาดูกันว่าทำไมข้อ 2 3 และ 4 1ผิดนะครับ ฟิล์มกันรอยชนิด C เป็นวัตถุทึบแสง วัตถุทึบแสงแปลว่า วัตถุทึบแสงแปลว่าแสงไม่สามารถผ่านได้เลย แต่วัตถุ C บอกว่าอะไรครับ สามารถเห็นได้ไม่ชัดเจน แปลว่าแสงผ่านได้ไหม ผ่านได้ ข้อ 2 จึงเป็นข้อที่ผิด 3 ครับ ฟิล์มกันรอย B และ C เป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสแปลว่า แสงต้องผ่านได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น B กับ C เห็นไม่ชัดเจน แสงผ่านได้หมดไหมครับ ผ่านได้ไม่หมด ข้อนี้จึงผิด 4 แสงสามารถผ่านฟิล์มกันรอย A ได้น้อยกว่าฟิล์มกันรอย B เขาบอกว่า A เห็นชัดเจน แสดงว่าแสงผ่านได้มากหรือผ่านได้น้อย เห็นชัดเจนแสดงว่าแสงสามารถเดินทางผ่านได้มาก ก็แสดงว่าข้อ 4 นั้นผิดนั่นเอง อย่าลืมจดลงในสมุดนะครับ มาดูอีกข้อนึงครับ ศึกษาการมองเห็น แสงผ่านวัตถุ A B C และ D โดยวางเทียนไขและวัตถุกั้นแสง ครั้งละ 2 ชนิดในแนวเดียวกัน ณ ตำแหน่งที่ 1 และ 2 ดังภาพ สังเกตแสงจากเทียนไข ผ่านวัตถุกั้นแสงทั้งสอง จากนั้นทำการทดลองซ้ำ โดยเปลี่ยนวัตถุกั้นแสง ผลเป็นดังตาราง ข้อนี้อะไรคือแหล่งกำเนิดแสงครับ เทียนคือแหล่งกำเนิดแสง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเห็นเทียนชัด แปลว่าแสงเดินทางผ่านได้ ทั้งหมด เรามาดูการทดลองครั้งที่ 1 กันครับ ในตำแหน่ง A ตำแหน่งที่ 1 วางแผ่น A ตำแหน่งที่ 2 วางแผ่น B เกิดเป็นยังไง เห็นไม่ชัด แสดงว่าข้อนี้ต้องมีแผ่นใดแผ่นหนึ่งที่เป็นวัตถุ ทึบแสงนั่นเอง ครั้งที่ 2 ครับ วาง A และ C ก็ยังไม่เห็นอีก ก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่ A อาจจะเป็นวัตถุ ทึบแสงนั่นเอง แต่ C ก็อาจจะเป็นทึบแสงได้เช่นกัน 3 ครับ วาง B และ C ปรากฏว่า เห็นชัดเจนเห็นชัดเจนแสดงว่า B และ C ต้องเป็นอะไรแน่นอน เป็นวัตถุชนิด โปร่งใส เห็นชัดเจนแปลว่าแสงผ่านได้ทั้งหมด แสดงว่า B และ C ต้องเป็นโปร่งใส แสดงว่าอะไรที่เป็น ทึบแสงแน่ๆแล้วA นั่นเอง เพราะว่าเราทำครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ทำไมครับ มองไม่เห็นเนาะ เรามาดูการทดลองครั้งที่ 4 B และ D เห็นไม่ชัดเจน แสดงว่าใครที่เป็นวัตถุโปร่งแสงD เป็นวัตถุโปร่งแสง เพราะว่าตอนเราทดลอง B กับ C นั้นเห็นชัดเจน แสดงว่าทั้ง B และทั้ง C ต้องเป็นวัตถุโปร่งใสทั้งคู่ เรามาดูข้อคำถามกัน จากข้อความต่อไปนี้ ถูกต้องใช่หรือไม่ เมื่อกี้เราจำได้ไหมครับว่าใครเป็นวัตถุแบบไหนบ้าง A เป็น ทึบแสง B เป็น โปร่งใส C เป็นโปร่งใส และ D เป็นโปร่งแสง มาดู ข้อแรกวัตถุ A และ B เป็นวัตถุทึบแสง แสดงว่าข้อนี้B เป็นโปร่งใส แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่ วัตถุ C เป็นตัวกลางโปร่งใส และวัตถุ D เป็นตัวกลางโปร่งแสง เมื่อกี้เราจำได้ไหมครับจำได้ แสดงว่าตอบข้อนี้ถูกต้องไหม ถูกต้องก็ตอบใช่ ข้อต่อไปครับ ถ้าไม่ทำการทดลองครั้งที่ 3 สามารถสรุปได้ว่า B เป็นตัวกลางชนิดใด สรุปได้ไหม ถ้าไม่ทำการทดลองครั้งที่ 3 สรุปไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจเลยว่า ตัวไหนที่เป็นวัตถุทึบแสงใช่ไหมครับ แต่พอเราเอา B และ C มาทำครั้งที่ 3 ปรากฏว่าเห็นชัดเจนเลย แสดงว่า 2 อันเนี้ยมันจะต้องเป็นวัตถุโปร่งใสทั้งคู่ โอเคครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ ตัวกลางของแสงนะครับ ก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ ตัวกลางของแสงก็คือ วัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้นะครับ แสงผ่านได้ก็มี 2 แบบ ผ่านได้ทั้งหมดก็เรียกว่าตัวกลางโปร่งใส ผ่านได้บางส่วนก็คือเห็นไม่ชัดเจน ก็เรียกว่าตัวกลางโปร่งแสง ส่วนวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลย เราก็เรียกว่าวัตถุทึบแสงนั่นเอง ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ